อืม เดี๋ยวนะเข้ายังเข้าแล้ว อ่ามา อ่า สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดี
ตึงตึง โอ้โหคุณต้องฉีดด้วยเลยครับ
เคเยาวราชเคเยาวราช บอกท่านไม่ไม่ต้องไลฟ์สดไม่ต้องอะไรแล้วนะ
อินเกิน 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 ไม่ไม่นี่นี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่าเพื่อนๆตอนนี้นะฮะ <coughs> สวัสดีนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ
ห้าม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 
อืมตอนนี้ผมอยู่ที่ กี่คนแล้วกี่คนแล้ว
โอ้ยพัน สองแล้วพันหนึ่งแล้ว
ถึงแสนยัง
ไกลแล้วครับ
เอ้ยเวลาขายของในคนดูเยอะนะแต่เวลาอย่างนี้คนไม่ค่อยมีนะเพราะว่ามันไม่มีจุดขาย แต่ไม่เป็นไรเรามี เอ่อ สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าวันนี้นะฮะเราอยู่ที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี คือมีคนส่งข่าวมาให้ผมว่าตอนนี้คุณ แมน
เนรมิต
คุณแมนเนรมิตใช่ไหม
ใช่ครับ
แมนเนรมิตซึ่งเป็นอดีตนักร้อง ซึ่งผมว่าถ้าถ้าเป็นรุ่น อายุประมาณสัก สามสิบสี่สิบปีอ่ะสี่สิบห้าสิบปี เพราะตอนนี้คุณแมนก็น่าจะอายุประมาณสักเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบเจ็ดถึงประมาณเนี้ยนะครับ ถามว่า เมื่อก่อนมีชื่อเสียงมากนะครับถ้าย้อนลองถามพี่ป้าน้าอาดูนะครับคุณคุณแมนเนรมิต เจ้าของเสียงเพลงที่ดังมากๆเลยคือจับ จับตัวตีจับตัวตีตาจอง แล้วก็แม่แม่ชอบแม่ยอดชวนชมแม่ช่อชวนชมนะครับ สองเพลงนี้จะตาดังติดปากมากนักร้องที่มารุ่นใหม่ๆก็จะเอาเพลงสองเพลงนี้เอาไปร้อง เราก็ไม่ใช่เป็นเฉพาะสองเพลงนี้นะครับก็มีเพลงอื่นๆที่ที่ค่อนข้างที่จะดัง ก็ส่งเรื่องนะครับมาทางผมว่าตอนนี้ พี่เขาเข้าโรงพยาบาลบ่อยแล้วก็ลำบากมากนะครับ เอ่อพอเราไปอยู่โรงพยาบาลก็อยู่ในในในห้องรวมห้องอนาถานะฮะ แล้วตอนนี้ก็ บอกว่า อยากเจอบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์นะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอเค ถ้า ไม่เหนือ บ่าฝ่าแรงเลยจริงๆแล้วสำหรับเขาเนี่ยผมว่าเขาคงไม่ได้อยากที่จะต้องการเจอผมหรอกนะฮะ เขาคงหนักจริงๆแล้วก็คงไม่ไหวจริงๆนะครับแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้พี่เขาแต่ผมรู้ว่าตอนนี้เรามาถึงตรงนี้นะฮะก็เป็น เออเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสวนเหมือนเหมือน เหมือนที่แบบที่เขาอยู่ที่นี่น่าจะเป็นแบบธรรมชาติที่สุดนะฮะเขาเรียกว่า ธรรมชาติบำบัดนะฮะธรรมชาติบำบัดนะฮะ แล้วพี่เขาก็เออ น่าจะแบบ อยู่กับเพื่อน เพื่อนเขาก็เป็นโฆษกนะฮะ โฆษกประจำสถานีในในเนี้ยในในพนมทวนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ก็ทำหรือเปล่านะ แต่ที่นี่มะม่วงเยอะมากเลยเดี๋ยวต้องไปตะล่อมตะล่อมดูนะแต่เอาไปเดี๋ยวไปคุยกับพี่แมนก่อนดีกว่า อ๋อวันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมาคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ เพราะว่าคุณเอกพันธ์เนี่ยบอกว่าชอบสองเพลงนี้มากก็เลยอยากจะ มาด้วยมาด้วยมาด้วยมาปกติแล้วคุณเอกพันธ์จะไม่ค่อยไปมากมากครับผม นะครับวันนี้เอกพันธ์มา
สาวสวนแตงสิ้นแรงแน่หรือ
เขาร้องเพลงแมนเนรมิตไม่ใช่มาร้องเพลงสายันสัญญา
เออ
สวัสดีพี่
วันนี้วันนี้โอ้โหไม่เจอก็ต้องอเมริกา ฮะ
อเมริกาที่ประมาณสามสิบปีแล้วโอ้โห
สิบปีฮะ สิบเอ็ดปี
ใครบอกผมไปอเมริกามาประมาณสัก ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออยี่สิบเหรอ
ยี่สิบกว่าปียี่
ตั้งพศห้าสี่เรื่องโอ้ก่อนนั้นโอ้ใช่ใช่ยี่สิบปี
ก่อนหน้านั้นพี่แมนนี่นะคือพี่แมน
เนรมิต
เนรมิตไม่ใช่แดนเนรมิตถ้าแดนเนรมิตนั้น
เหมือนสวนสนุก นี่สังเกตนะครับมีอะไรปูดๆขึ้นมาบนขา
อันนั้นนั่นคือเขาเรียกว่าเป็นเกา
เกาเกาทั้งตะตุ่มทั้งขานี่เนี่ยเยอะแยะ
เป็นเกา
ไม่น่าเชื่อนะครับย้อนอดีตไปประมาณสักสี่สิบปีได้ไหมพี่แมน สี่สิบปีนี่แมนเนรมิตนี่ five top five นะ
พี่แมนอายุ พี่แมนอายุเท่าไหร่นะปีนี้
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
อ๋อเจ็ดเจ็ดก็ก็
สี่สิบปี
อืม
ถ้าใครอายุประมาณสักสัก
ห้าสิบขึ้น
สี่สิบห้าสิบเนี่ยจะรู้
อ่าเนี่ยทัน top five นะลูกทุ่ง
จะรู้
top five ในเมืองไทยเลยนะแมนเนรมิตเนี่ยเพลงของพี่แมนดังๆนะชื่อเพลงอะไรนะ
ชวนชมจองไว้ก่อน
อ่าชวนชมกับจองไว้ก่อน
อ่าชวนชมจองไว้ก่อนแล้วก็ไอ้เพลงชวนชมกับไอ้ไอ้ไอ้จองไว้ก่อนคือจับตัวติดตาจองใช่ไหม
อ่า
อ๋อเพลงเดียวกันแล้วมีเพลงอะไรอีกไหมที่ดัง
ก็ มีหลับไม่ลงไม่สำคัญลูกจ้างนาดำนาดอน
อืม
ไอ้เพลง
เออ
อืม
สมัยก่อนหล่อน่าดูนะเห็นเขาบอกนะ
ฮะ
สมัยก่อนนี่หล่อน่าดูเลยนะ
จริง
รอไหม
มันก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ตัวเองว่าหล่อเปล่า
เออ
อืม
ถ้าไม่หล่อก็จะจะจะไปสอยยายกอยมาได้ยังไง กอยใจนะเขาสวยมากเลยนะ
เออเออ
กอยใจ
ยายก่อน ก่อน
กอยใจเกศแก้วเขาสวยมากเลยนะ
อ๋ออ่าภรรยาเขา ก่อยก่อนนะภรรยา
กอยใจเกศแก้วเขาสวยนะ
ภรรยาภรรยาเขา พี่แมน พี่ หลักๆแล้วพี่ป่วยเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ย
ก็สมัยก่อนที่ ไปเยี่ยมเลยนะ
อ่า
ที่โรงพยาบาลใช่ไหมตอนนั้น
ที่ที่โรงพยาบาล
เกี่ยวกับข้างในอะเป็นไส้อะไรอะไรเงี้ยมันแบบและ
ข้างใน
ตับแข็งเกือบเกือบเกือบโดนตับแข็งไป
ขาดเลือด เออขาดเลือดขาดเลือด
เพราะเรากินแต่น้ำชาเนี่ยเราอ่ะ
อ่า
น้ำชาคงไม่ตับแข็งหรอกมั้ง
ฮะ
เป็นอะไร
ก็
เกี่ยวกับภายใน
ภายในแล้วก็ขาดเลือดไปให้เลือดใช่ไหม
ใช่เลือดจางขาดเลือด
เลือดจาง ให้สมอง
ไปเลี้ยงสมองใช่ไหม
สมองเสื่อมไป
รอดตายมาหลายครั้งแล้วเนี่ย แมวเก้าชีวิตเหมือนกันนะเรานะ
เออ ไม่ไปเพื่อนเพื่อนไปหมดฮะ
อ่า
นะรุ่น
ปีนี้ถ้าจะรอดเพราะเอาเสือมานอนเนี่ยเอาเสือนอนหนุนหัวเลยปีนี้
ก็ว่ากันไปตาม เวรตามกรรม
นักร้องที่สนิทสนิทสมัยก่อนเนี่ยมีใครมั่งที่สนิทกันเลยกอดคอด่าพ่อล่อแม่กันเลยมีใครมั่ง
ก็มีสังทอง
สังทอง
สังทองสีใส
อ่า
พี่เปียก
แล้วแก้วแก้วก้านสุพรรณอ่ะ
และใคร
สนิทเออพี่ก้านนะก็รุ่นพี่
ก้าน ก้านแก้วสุพรรณนะเขารุ่นพี่
ก้านสุพรรณก็สนิทหมดสุชาติเทียนทองพวกเนี้ย
เออ
สนิทกับสุจุตบาทอง
อ๋อ
อืมแล้วพี่พ่อไวยพจน์อ่ะสนิทไหม
สนิทแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกัน ก็นานๆไปร้อง
อืม
ก็สุพรรณเหมือนกันนี่นะ
เพลง
พวกสนิทสนิทที่ไปกันหมดแล้วนะเหลือแต่เราเลยน่ะ
ไม่นี่ นั่นน่ะสิ นี่จะตามไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลย
เอ๊ะแต่พี่ก้านยังไม่เสียไหมเนี่ยก้านเสียยัง
จะใส่แล้ว
เสียไปแล้วเสียแล้ว
เสียนานแล้ว
เสียพร้อมสายัน
ก้านแก้วสุพรรณ
อืม
อืม
แล้วตอนเนี้ยเอ่อที่เพลงเราที่ดังๆเนี่ย เราก็คือเราไม่มีลิขสิทธิ์อะไรของเราเลยใช่ไหม
ไม่มีก็เป็นของคนแต่ง
คนแต่งไปก็คือเราร้องได้ค่าร้องก็จบไป
ของวง ของวงจุฬารัตน์ครับ ชายเมืองสิงห์
แล้วทุกวันนี้ยังมีงานอยู่ไหม
ไม่มีเลยสองปีแล้ว
ทำไมอ่ะเพราะอะไร
ก็มันก็โควิดนะ โควิด
แล้วเอาอะไรกินเนี่ยทุกวันนี้
ก็ได้เงินสูงอายุบ้างอะไรบ้าง
ผู้สูงอายุได้รายเดือนละหกพัน
เจ็ดร้อย
นี่มุ้งหรืออะไรครับเนี่ย
มุ้งนอนเนี่ย
โอ้โหตายแล้ว
อ๋อเอาผ้ามาทำมุ้งอ่ะ
ชอบนอนนี่ข้างบนทำงานข้างบน
อืม
อืมแต่เดินขึ้นไม่ค่อยไหวแล้วเนาะ
ไม่ไหว
แล้วตอนบอกว่าสองปีไม่มีงานแล้วก่อนหน้าสองปีนั้นมีงานอะไรร้องเพลงเหรอ
มีมี
ไปตามยังไงไปไปร้องยังไง
เดือนเขาก็เชิญไปทำงาน
งานบวชงานแต่ง
งานบวชงานแต่งงานวันเกิด
ได้เท่าไหร่ได้ทีเท่าไหร่
ก็ถ้าไกลใกล้ใกล้ก็สี่พันห้าพันไกลก็เจ็ดแปดแต่ก็สวรรค์พิโลกก็ถ้าไกลก็บวกค่ารถค่าน้ำมันไป
อืมร้องร้องเขากี่เพลง
แล้วแต่เขาจะแล้วแต่เขาจะไล่ลง
ห้าหกเพลง เขาจะให้ร้องห้าเพลงอย่างต่ำ
ห้าเพลง
อืม
อืม
ห้าเพลงเพลงที่
ตอนนั้นยังกินเหล้าอยู่ไหม
กินตลอด
กินกินแล้วไปก็กินทุกวันแหละเขาให้เขาต้องเลี้ยงเนี่ย
ถ้าไม่กินถ้าไม่กินนี่จะจะร้องเพลงไม่ได้
ร้องกินทุกคนแหละ ก็มันมันเคย
มันเคย
เหมือนไม่มีอารมณ์
นักร้องเพลงนี้ทุกคนเลยเนาะ
อ่า
มันเหมือนกับว่าเหมือนเรียกว่าย้อมใจใช่ไหมเหมือนกับขึ้นไปจะได้แบบมีความสุขใช่ป่ะ
อ่าอ่า อ่า
ยุคหลังนี่ที่เกิดที่เขากินเหล้าแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย ก็จะมีรพินภูไทย
อ่า
ใช่ไหมที่กินอย่างเงี้ยทำไมแดนเนรมิตไม่ไปอ่ะ
ไม่ไหวเราไม่ได้กินไงเรากินโซดากินนิดๆหน่อยพอ
เนาะ
พอเป็นยา
อ๋อกินนิดหน่อยไม่ได้กินเยอะ
อ๋อพอพอเป็นยา
อ่าเป็นยา
มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยยังพอมีกำลังมีแรงที่จะร้องเพลงได้ไหม
ก็ได้ได้
ไหนลองชวนชมสักสักท่อนท่อนแรกๆดูสิ
<coughs> ดนตรีดนตรีดนตรี
เออ
เนี่ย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  อ่า
เชิญชมเนี่ย
อ่าชวนชมชวนชมแล้วฟังนะครับ
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่าแม่ยอดกัลยา
เฮ้เฮ้เฮ้
การดายายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอม
เฮ้
อยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหวนชวนดมแก้มแม่หม่อมและชวนดมเด็ดดม พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าช่อมาลีคนดีกลัวพี่อกตรมพี่เป็นชาวสวนน้องจะชวนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดี๋ยวก็พานระทม ดาวน้อยลอยลมให้รักติดลมและจมรักดักดา
ดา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 
โอ้แม่เอวบาง
ตัดตัดตัด
สำรวยสำอางจน
ตับ ตับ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 
วันหนุ่มมือบอน
ตับตับตับ
วิงวอนออดอ้อนปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาเอาเงินมาหวาน
ตับ ตับตับ ตับ ตับตับตับ
แม่คุณทูลหัวก็จะมัวลืมบ้าน
ตับตับ
สวยเอ่ยนานนานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ
ดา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 
เจ้าช่อชวนชม
ตับตับตับ
ลั่นทม
ตับ
หรือจะงามกว่า
ตับตับตับดาดาดา
แม่ยอดกัลยา
ดาดาดา
การดายายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหวนชวนดมแก้มแม่หม่อมและชวนดมเย็ดดม
ดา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 
อ่า
จบโอ้ย
มอบ
นี่จำได้หมดเลยนะนี่ผมกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไร
กลัวร้องวันแล้วสิ้นใจเลย หาเสียงร้อง
นี่
มอบมอบพี่พี่พี่เอกพันธ์มอบเลย
อะไรจับจับตัวตีตาจองด้วย
กลัวว่าหนึ่งก็คือตอนเนี้ย ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
อืม
แต่ด้วยความที่เราเป็นศิลปินนักร้องใช่ไหม
อืม
เพราะนั้นเพลงพวกเพลงพวกสองเพลงเนี่ยเราทำให้รู้สึกว่ายังไงก็จำได้ใช่ไหม เรื่องเสียงเนี่ยโอเคผมว่าก็ก็ยัง
ยังได้อยู่
ค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีใช่ไหมวันนั้นที่เราไปเยี่ยมพี่อะไรนะนบนบ
นพพร
นพพรนพสุพรรณก็ยังร้องมาได้ถึงขนาดนี้นะ เพราะว่าพี่นพพรร้องได้เป็นบางบาง
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย
เพชรเพชรเพชรโพธาราม
นั่นแหละแต่เนี่ยโอเคมาหาพี่พี่แมนเนี่ยก็เสียง ค่อนข้างจะดี นะครับแต่คราวนี้ถามหน่อยว่า ทุกวันเนี้ยการเป็นอยู่เนี่ย ก็คือรายได้มีเงินมาจาก เงินผู้สูงอายุเจ็ด
ผู้สูงอายุ
อ่า
ร้อยแล้วมีอะไรอีกไหม
แล้วก็ไอ้ รัฐรัฐเลย
อ๋อวันละหารัฐเดือนละสามร้อย
ประชารัฐ
เออก็เป็นพันหนึ่ง
เป็นพันหนึ่งอยู่ได้อยู่ได้ไหม
แค่นั้นแหละ ก็อยู่ได้ไม่ได้ก็ต้องอยู่
ก็ต้องอยู่
อืม
แต่ยังโชคดีว่ายังมีบ้านเป็นของตัวเอง
อ่า
ไม่ต้องไปเช่าเขา
อ่าดี
อืม
อ่าก็ยังดีแล้วอย่างนี้ยังไงฮะวันวันหนึ่งใครหาข้าวหาปลาหาหยูกหายามาให้กิน
ก็ทำเองแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนสองคนน่ะเขาโดนรถชนมาทั้งขาก็ให้มาอยู่เป็นเพื่อน
อ๋ออ๋อดีเนาะ <laughs> ให้เขามาอยู่เป็นเพื่อนเรา
อ่า สองคนภรรยา เพื่อน
แล้วพวกเนี้ยพวกที่อยู่รอบๆเนี่ยของใครอ่ะ
ของเมีย
ของเจ๊กรอดเหรอ
<laughs> ของเมีย
แล้วพวกนี้ไปกินกับเขาได้ไหม
ไม่ไม่ก็ไม่ได้ไป
สมบัติแมนไม่มี
ต่างคน
มะม่วงมะม่วงกล้วยเกยนี่เก็บกินได้ไหม
อะไรหรอก
พอได้พอได้
พอได้
ต้องขอเขาไหม
ไม่ต้องขอแล้วหยิบเลย
ของเมียของเมีย
ต้องเนี่ย
ของเมียครับ
เพราะว่า ภรรยากับกับนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย
อ่า
เราเราเป็นโดม
แยกกันอยู่
อยู่ต่างคนต่างอยู่
ใช่ใช่
ต่างคนต่างอยู่นะเพราะรักกันมากนะครับเลยต่างคนต่างอยู่อยู่
อ่า เขาก็ไปอยู่กับลูกเมืองอเมริกาบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อยู่ เออเราก็อยู่ของเราตรงนี้
เราก็เราก็ไม่ได้ไปอยู่เราไป
นะ
ตามยถากรรมไป
แล้วแล้ว
อ่ะทีนี้ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาใครพาพี่แมนไปโรงพยาบาล
นั่นแหละสิก็ก็ก็นู่นน้องพวกมั่งอะไรมั่งก็ไป
เนี่ย
ก็พากันไป
ญาติญาติมั่ง
เนี่ยอยู่
ญาติพี่น้องที่นี่มันก็มีหลายคน
อ่าก็ก็มีอยู่นะ
แต่อย่าเพิ่งไปไหนเลยเนาะ
อ่าอ่า
อยู่บ้านนี้ก่อน
นักร้อง
รอเดี๋ยวอีกไม่อีก
แต่แต่แต่บางครั้งไม่อยากอยู่แล้วเบื่อ
ทำไมอ่ะ
ชีวิตว่าเมื่อไหร่เพื่อนเพื่อนก็ไปหมดเมื่อเราอยู่ก็อยู่ไปมันตาม
อยู่ไปเดี๋ยวโควิดหมดก็ได้ไปร้องเพลงต่อไง
เออไปร้องเพลง
เออ
อยู่ให้ทันวันเกิดพวกผมนะเดี๋ยวจะเอาไปร้องเพลง
ยี่สิบเจ็ดพฤษภาใช่ไหม
เอ้า
เว้ยจำได้ด้วย
แม่นด้วยแม่นด้วย
เคยไปเคยไป
เคบาย
หายนะหายนะ
เคยไปครั้งที่บางหนองบัวลำพูอะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ร้อยกว่า
นาน
โห
ปีแล้วมั้ง
มาก
งานที่นู้นเลยงานใหญ่เลย
ไม่ไม่ถึง
หนองบัวลำพูสิบกว่า
ร้อยกว่าปีแล้ว
ที่ที่ไปเตะที่ไปเตะบอลนะ
ปี สิบกว่าปีสิบกว่าปี
อ๋อนั่นละ
เกาด้วยเกา
นานนานนาน
มานานละเกา
อืม
อ่ะแล้วไม่มีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้แมนเนรมิตมากเลยเพลงเนี้ยเพราะว่าใครๆก็รู้จักกับเพลงนี้ชวนชมยังไม่เท่าไหร่แต่เพลงเนี้ยรับรองว่า เอ่อฟังเพลงนี้ก็น่าจะรู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือแมนเนรมิตชื่อเพลง
จองไว้ก่อน
จองไว้ก่อน
สาบดูแล้ว
พร้อม
ถามหน่อยเอามาทำไมเนี่ย
ฮะ
เอามาทำไม
เอามาเลี้ยงปลา
เลย
อ้าวมือกลองพร้อม
ฮะพร้อมหรือยังครับ
จองไว้ก่อนเนอะ
จองไว้ก่อนอะที่อะไรนะไอ
จับตัวตีตาจองอ่ะจับตัวตีตาจอง
จับตัวตีตาจอง รักน้องก็จองได้ไหม ขอจับจองหัวใจ
เฮ้ย
ป้องกันไว้เผื่อใครคิดแย่ง
เฮ้ย
สวยแจ่มกระแลมแก้มแดงเพราะกลัวคู่แข่งจะแย่งเอาไป จับตัวกลัวมือดี มาหนีพาแตกแผ่นดิน หอมมันก่อนอยู่พินไม่เล่นลิ้นให้เธอร้องไห้ หมายมันไม่กดไกลไกล รวยเมื่อไรค่อยแต่งงานทัน แหวนมันรับไปสิน้องมันเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ดีๆยามเงินไม่มีจะจำนำก็เชิญ สร้อยคอและล็อกเก็ต แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้พี่มีเงินพี่จะเดินหาซื้อมาให้
ดาดาดา
แหวนทองสวมก่อนดวงใจ
เฮ้
จำนำเมื่อไรซื้อให้ใหม่แหวนเพชร
โอ้โหเนี่ยครับเพลง จับเอ่อจองไว้ก่อน
นี่แล้ว แล้วมีอัดเมื่อสองวันไปลองอัดอัดเพลงใหม่เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
มนต์เมืองกาญ คน
ใครแต่งอ่ะใครแต่งให้
คนเมืองกาญ
ก็เมื่อก่อนคนที่แต่งตายไปแล้วแล้วก็แต่งไม่ถูกเราก็มาสวมมาแทนมาซ่อมแซมใหม่
เอาท่อนเดียวท่อนเดียวท่อนเดียว
แสนชื่นใจได้มาเมืองกาญ สายลมโชยพัดผ่านเมืองกาญนั้นแสนสดใส แม่น้ำสองแคว ไหลแปรรวมสายกันไป แควน้อยและแควใหญ่ไหลรวมไปแม่น้ำแม่กลอง
โอเค
อันนี้มันคล้ายๆกับว่าเป็นเพลงที่เขาเรียกว่า
เหมือนกับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วของเมืองกาญ
ประจำจังหวัดประจำจังหวัด
อ่าประจำจังหวัดได้เลย
เอาเอาเอาแบบเอาเอาเนื้อเนื้อหาจากมนต์เมืองเหนือที่ทูลทองใจพี่น้อยเขา ดังไว้
อืม
ก็เลยมาเป็นมนต์เมืองกาญ
อ๋อมนต์เมืองกาญ
แต่ว่าใครมาก็ต้องร้องเพลงนี้แต่ที่ใจได้มาเมืองกาญเนี่ย
เออ
อ่า
เอาแล้วทีนี้ถ้า
เป็นเมืองท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่าเออ ใครที่เขาจะ เอ่ออยากช่วยเหลือพี่แมนเนี่ยแล้วจะทำยังไงมีเบอร์มีเบอร์เลขที่บัญชีอะไรไหม
มีมี
หืม
มี
แล้วเวลาไปเบิกเงินแล้วใครไปเบิกอ่ะ
ก็เบิกเอง
เบิกเอง
ทส
อ๋อธกส
อ่า
ใช้ใช้ธนาคารธกสตอนนี้มีเงินอยู่กี่สิบล้านใน
เพราะเงินผู้สูงอายุก็เข้าบัญชีนี้
อ่าใช่
ใช่ไหมไอไออะไรแห่งรัฐเนี่ยเข้าทุกเดือนไหม
เออ เออเออฮะ
เข้าทุกเดือนไหม
ทุกทุกเดือนทุกเดือน
เดือนละสามร้อยทุกเดือนเลยเหรอ
สามร้อย อ่า
จริงๆแล้วบ้านเราน่าจะมีสวัสดิการเกี่ยวกับเอ่อพวกศิลปินเนาะ
อ่า
แต่ยังไงก็แล้วแต่ศิลปินเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ย
เจ็บไข้ได้ป่วย
เนาะจริงๆแล้วสมาคม
อืม
ผมว่าก็มันไม่ไม่ยั่งยืนเนี่ย
เขามีแหละแต่เขาคงไม่มีเงินเนี่ย
อืม
เขามี
แต่ถ้าจะเป็นการยั่งยืนก็ต้องเป็นของรัฐบาล
อ่า
เอ่อศิลปินที่ที่เป็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยให้ไปเลย เดือนละ พันเดือนละแปดร้อยเดือนอะไรก็ให้ไปเลยเนาะเป็นศิลปินนะ
ประเทศไทยไม่เหมือนไม่เหมือนอเมริกานะ
เพราะ อืม
อเมริกาคนสูงอายุเลย
ก็ก็ไม่รู้ว่าแต่แต่ผมคิดว่าเอออย่างผู้สูงอายุโอเคก็ให้เดือนละเออหกหกสิบให้หกร้อยเจ็ดสิบให้เจ็ดร้อยใช่ไหม
เออ
แปดสิบให้แปดร้อย
ท่านได้พันนั้นอยู่ที่เก้าสิบ
แล้วคนป่วยทุกพลภาพเขาจะให้เดือนละแปดร้อยถูกไหมอย่างเงี้ยนักศิลปินอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ถ้าเกิดไม่มีงานแล้วอายุเกินเจ็ดสิบไปแล้วหรือว่าหกสิบอะไรประมาณเนี้ยคนที่ได้อีกหนึ่งต่อนะ
อืมอืม
ก็เคยเอ่อสร้างชื่อเสียงเคยให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนในการกล่อมร้องทงร้องเพลงก็คือต้องแยกออกมาจากจากเอ่อคนทั่วๆไปน่าจะมีนะ
อืม
อย่างเงี้ยท่านมีนะจะได้สองต่อนะได้สูงอายุแล้วก็ได้เป็นศิลปิน
อืม อืม
ไม่ใช่ศิลปินแห่งชาติแต่เป็นศิลปินเฉยๆแต่ทุพพลภาพ
เฉย
ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้และได้ควรจะได้อีกอีกอีกหน่อยอันนี้ผมเสนอไว้เลยนะครับรัฐบาล ชุดนี้นะครับก็คือบางคนคิดว่าศิลปินเนี่ยร่ำรวยเงินทองเมื่อก่อนเนี่ยโอเคตอนที่เขายังดีมีชีวิตอยู่เออยังดียังสามารถทำงานยังสามารถที่จะเอ่อเอาความความสามารถของตัวเองยังยังยังสามารถหาเงินหาทองได้แต่พอแก่ลงหรือว่า เกิดอะไรขึ้นอะไรเป็นโรคเป็นอะไรก็แต่นอนทุกพลภาพหลายๆคนที่เราไปเยี่ยมมานะ
อืม
ว่าจะเป็นพี่อะไรนะตชดขอร้องอ่ะ
พี่เพชรโพธาราม
เพชรโพธารามเพชรโพธาราม
เพชรเพชรโพธารามพี่นพพรเมืองสุพรรณตอนนี้ก็ยังอยู่แล้วก็
นพพรเมืองสุพรรณ
เอ่อใครอ่ะนักร้องเก่าๆแล้วหลายคน
รักชาติมีชัย
นะ ก็จงพยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองแต่วันหนึ่งวันวันวันเนี้ยเขายังสามารถที่จะมีแรงที่ช่วยเหลือตัวเองได้โอเคก็ก็ไม่เดือดร้อนแต่วันหนึ่งในเมื่อเขาไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ญาติไม่มี นอนอยู่คนเดียวถ้ามีเพื่อนบ้านมาคอยดูดูแลอย่างเงี้ยควรจะมีสวัสดิการให้เขา นะครับศิลปินเพราะว่าจะทางสมาคม ที่จะเป็นสมาคมลูกทุ่งที่ดูแลเขาไม่ไหวนะครับเพราะเขาไม่มีเงินเข้ามา
ไม่มีรายได้
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลเพราะรัฐบาลต้องเอาตรงนี้เข้าเป็นวาระที่ว่าให้ศิลปินที่เคยสร้างชื่อเสียงแล้วก็เกิดทุพพลภาพควรจะมีให้เขาแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะ นะพี่แมนนะ
อืม
อยากได้ไหม
อยากได้
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรวันนี้เราสองคนมาเยี่ยมพี่แมนละ เอาเอกระเป๋านะ แล้วยังไงเดี๋ยวจะเอาเงินเอางี้ดีกว่าพี่แมน เดี๋ยวผมกับคุณเอกพันธ์เนี่ยจะให้พี่แมนคนละหนึ่งหมื่นเท่ากับเป็นพี่แมนมีสองหมื่น
อืม อืม
นะ แล้วก็เดี๋ยวผมให้พี่แมนเก็บไว้ในตัวสักห้าพันพอเนาะ
ครับ
พันเดียวก็พอ
ฮะ
แค่ไปเข้าบัญชีไป
เอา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 จะเอาเท่าไหร่จะไว้เท่าไหร่
เที่ยวไว้พันเดียวก็พอ
ก็แล้วแต่
พันเดียวแล้วอีกที่เหลือเข้าบัญชีไป
เอาไว้พันเดียวแล้วกัน ก็บัญชีเผื่อจะไปเบิกทำแล้ว
เอออย่ามาเก็บไว้ในตัวอันตรายเดี๋ยวเกิดมีเงินเยอะนี่ใครเขารู้เข้า
ฮะ
นอนตายตรงนี้เลยนะ
ไม่มีไม่มี
อ้าวไปซื้อเหล้าซื้ออะไรกินแล้วนะ
อ่า
ใครรู้เข้าอะไรถึงใครรู้เปล่า
เลข เลขบัญชีครับเลขบัญชี
ก็เดี๋ยวเอาเลขบัญชีมาแล้วก็เดี๋ยว
เลขบัญชี
โอเค
ผมเอาเอาให้สองพันแล้วกันเผื่อ
อ่าสองพัน
เออสองพันสองพัน
อีกอีกหมื่นแปดเดี๋ยวไปเข้าบัญชีให้เอาเลข
คนละ
เข้าบัญชีเลย
ที่บัญชีมา
เดี๋ยวละละ
แล้วอย่าให้รู้นะว่าไปกดมาหมดนะ
ห้ามกดหมดนะ
อ๋อไม่มีก็ต้องกด
อ๋อแล้วกด
ประหยัดอ๋อ
ไม่มี
ใช้ได้
ประหยัดประหยัด
แล้วก็
เราเป็นคนประหยัด
ค่อยๆกินนะค่อยๆกิน
อ่า เอาตรงนู้นกินได้เลย
อ่าอันนี้เก็บไว้อันนี้อันนี้อันนี้
นี่นี่ถ้าพี่ไทยนั่งดูแล้วพี่ไทยชิดนิดนึง
อ่ามา
ฮะ
พี่ไทยชิดนิด
เอามือข้างนี้เป็นไรอ่ะเออมารับตังค์อ่าโอเคนะอ่า
โอ้
อ่าขอบคุณ
อันนี้ไว้ก่อนนะสองพันนะ
นะ ติดตัวไว้ติดตัวไว้
ติดตัวไว้เดี๋ยวผมเอาอีกหมื่นแปดเดี๋ยวโอนเข้าบัญชีไป
อ่า
นะ ก็เอาไว้ใช้ใน
แหวนมันรับไปเถิดน้องถึงเป็นแหวนทองมันก็แหวนของพี่ สวมมันไว้ให้ดี ยามเงินไม่มีจะจำนำก็เชิญ
สร้อยคอและ
และลอเก็ต
ตันตัน
แหวนเพชรมันแพงเหลือเกินไว้ให้ พี่มีเงิน พี่จะเดินหาซื้อมาให้ แหวนทองสวมก่อนใคร
กันนำเมื่อไหร่ซื้อให้ใหม่แหวน
ตาตาดาดาดา
นี่เอามาเอา
โอเค
cover ได้อีกนะเพลงนี้
เนี่ย
cover ได้หมด
เห็น ดาราเห็นคนนั้นคนนี้เอาเพลงไปร้องรู้สึกมันไงบ้าง
ก็ดีใจ
ดีใจใช่ไหม
ครับดีแล้วแหละ
เพลงยัง
ยัง
ยัง
เพลงเราไม่ตายนะ
คือเราหากินได้ตลอดชีวิตอะเนาะ
เพลงเราไม่ตายเพลงเรา
แฟนเพลงเขายังอ่า
ฟื้น
ใครก็ต้องถามว่าเพลงนี้มาจากไหนเออก็พี่แมนเนมิตเป็นคนร้องเพลงคนแรกนะ
เออใครร้องอ่าคนเดิมใครร้อง อืม
รุ่นใหม่ไม่เคยได้ยิน
ก็ร้องกันเยอะนะ
ภูมิใจใช่ไหม
อ่าก็ภูมิใจ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะพี่แมนต้อง
อ่า
ดูแลตัวเองดีๆอะไรที่มันไม่ดีกับสุขภาพหรือร่างกายก็อย่าเอามาใส่ร่างกายนะ
อืม
แล้วก็ ขอให้มีความสุข
อืม
สู้ๆนะ
ครับ
พยายามออกกำลังกายพยายามที่ทานของที่มันมีมีประโยชน์เฮ้ยเรายา for fever มาป่ะ
มาครับ
อ่าเดี๋ยวเอาเอายามาให้เลย
ถ้าเกิดพี่แมนไม่ทำตัวดีๆไม่ไม่รักษาสุขภาพแล้วพี่แมนก็เก็บ เสื้อผ้ายัดใส่
ยัดใส่
กระเป๋า
กระเป๋า
ลาแล้วนะบ้านใหม่
เอาไป
เก้า
ไป ก็จะไปอยู่บ้านเก่าไง
ไปไม่ถูก
ลาแล้วบ้านใหม่จะไปอยู่บ้านเก่า
โอเคพี่แมนนะตามนั้นอ่ะพี่แมนขอบคุณแฟนๆ เอ่อหน้าแฟนเพจผมวันนี้
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณกำลังใจ
กำลังใจที่มาให้
สวัสดีสวัสดีด้วยสิสวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
เอามือยกขึ้นสิเอ
เอามือกระเจ็บ
สวัสดีครับ
อ
น้องๆพี่ๆทุกคนนะ ที่อุตส่าห์มา
มือแข็งแล้วเนี่ย
กับเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์มาสองคน
อ่านะโอเค
พักพวกก่อนเมื่อก่อนนี่
เขาพวกกัน
เคยไปเคยไปอเมริกาก็
ไป ไป
นั่นน่ะ
ไปโชว์ตัวตอนนั้นประมาณยี่สิบปีไปเจอเขาเนี่ย
โชว์ตัวกันยี่สิบปีแล้วไม่เจอกันเลย
โอ้โห
ไม่เจอกันเลย
เอออเมริกา
โอเคสุขภาพแข็งแรงนะพี่นะ
มารู้มารู้ข่าวอีกทีก็จะตายแล้วโอ้โห เสียใจมากเลย
ยังยังไม่ตาย
ยัง
ยังไม่ตาย
เขาเขาบอกว่าอายุยืนเราก็ไม่อยากอายุยืนอยู่ก็ลำบาก
อืม
เออแต่มันก็อยู่
แต่ถ้าแต่ถ้ามันไม่มีโควิดอะไรต่างๆชีวิตเราก็ยังดีอยู่นะ
ยังดีอยู่
ก็สามารถที่จะทำงานทำนู่นทำนี่ได้
อ่าอันนี้ยานะ
อ่า อ่า
ยา
for fever
ก็คือเป็นยาที่สามารถรับประทานเอ่อเป็นเป็นยาที่สามารถรับประทานได้เป็นยาสมุนไพรนะ
อ่า
เอ่อปวดหัวไม่สบายเป็นไข้หรือว่ารู้สึกว่า
กินแล้ว อ๋อ
ไม่มั่นใจเรื่องโควิดก็รับประทานนี้เลย
อ่า
นะ เอ่อกินอาหารเสร็จปุ๊บก็สี่เม็ดรับรอง ไม่เป็นโควิดไม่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 ใช่ไม่เป็นแต่สามารถที่จะรักษาโควิดได้นะ
อืมอืม
นี่กระปุกต้องเท่าไหร่เนี่ยหกห้าร้อยเก้าสิบนะ เนี่ยห้าร้อยเก้าสิบนะ
การกันโควิดใช่ไหม
อ่ากินได้เลยนะเกิดหัวไม่สบายหรืออะไรเนี่ย
การโควิด กินหลังอาหารหรือ
หลังอาหารสามมื้อเลยเช้าวันเย็น
อ่า เออ เออ
ถ้ารู้ตัวว่าเฮ้ยรู้สึกมัน ขั้นเนื้อขั้นตัวขั้นคันคอหรือไอหรืออะไรเนี่ยกินนี้ไปก่อนเลย
อืมอืม
ห้าวันติดต่อกันแล้วหยุดไปเลยสองวันนะถ้ามันหายแล้วก็ไม่ต้องกิน
อืม
แต่ถ้ามีอาการปุ๊บก็กินต่อ
อืม
ไปทำอะไรอะไรนั่นน่ะ
เปลี่ยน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 มีด
โอ้ยฟัง ฟังดูก็รู้มันแก่ต้นมะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวมะพร้าว
ไม่ เดี๋ยวผ่าไว้ให้พี่แมนเขาตอนเย็นสี่โมง
เอาไม่กินเหรอ
สี่โมงเย็นเอาไว้
ไอ้ยา
บอกว่าจะกินน้ำมะพร้าวตอนสี่โมง
กินหรือไง
มะพร้าวต้องนู่นวันสิ้นลมนู่น
โอ้
อ่า โอเค
เดี๋ยวสิ้นลม
นะเอ่อมะม่วงนี่มะม่วงมันใช่ไหม
มะม่วงมันน่าจะมะม่วงมึงนั่นแหละ
ก็อย่างเงี้ยนะฮะการเอ่อเจ็บป่วยได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ผมว่าถือว่ามันก็ อืมเป็นการดีนะฮะเพราะว่ามันทำให้ เขาเรียกว่าชีวิตนะฮะหรือว่าสุขภาพมันก็ดีมีแต่ ธรรมชาตินะครับผม
ซูมใช่ไหม
อ่าอันนี้น่าจะเป็นเขียวเสวย เอ๊ะ
ครับ
เขียวเหวยเนี่ย อ๋อลูกนี้ลูกแก่ลูกใหญ่ลูกแก่ไม่รู้ แล้วก็ลองลองเดี๋ยวปอกเลยว่ามันมันไหม ไม่ต้องปีนแล้วเปลี่ยนจริงนะ
คุณปีนได้เลยครับ
เดี๋ยวต้องรอครับผมปีนได้ครับผม ไม่ใช่ปัญหา
ปีนทำไมไม่ต้องปีน
มันไม่มีไม้สอยครับผม มีไม้สอยครับไม้สอย
ไม้สอยไม่มีอ่ะ
อ่าแป๊บนึงครับอยู่ไหนครับขอด้วยครับ
อ่านี่ก็มี
ไม้ฉอยอ่ะ
ใช่ มันลูกบนบนดีกว่าครับเนี่ยลูกนี้ครับ
<laughs> หมดอยู่
ได้โอเคนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็เอ่อมาให้ความสุข
เดี๋ยวลองหน่อยว่ามันบ้างครับ
แล้วก็มาเยี่ยมเยียนพี่แมนเนรมิตนะครับก็เป็นศิลปิน
น้ำไม่มีหวานเลย
ก็ศิลปินที่เคยสร้าง รอยยิ้มแล้วก็เสียงเพลงนะครับ เอาคงวันนี้ก็คงมีความสุขนะครับโอเค ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับโอเคเดี๋ยวจะลงเรื่องเลขที่บัญชีให้เผื่อใครอยากจะช่วยเหลือพี่แมนนะครับ
เอาลูกนี้ลูกนี้เดี๋ยว ล็อกเนี่ยไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอเคสวัสดีครับ
ดึงออกอ้ำ
ลูกเดียวลูกเดียวใหญ่ๆมาแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้โหบอกลูก